สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการหนังสือกันนะฮะสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี้ยในช่วงเวลานี้เราก็จะมีมหกรรมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับ แต่เนื่องจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เราไม่สามารถเปิดอีเวนต์ยิ่งใหญ่ระดับนั้นได้นะครับ ในพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราก็มีการปรับปรุงอยู่นะครับ ทีนี้เขาก็เลยหันมานะครับในการทำบุ๊กแฟร์นะครับ ผ่านการออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ปีนี้ก็มีงานสัปดาห์หนังสือเหมือนกันนะครับ จากอ่าสมาพันธ์สมาคมหนังสือต่างๆนะครับ เขาก็จะมาร่วมกันนะครับ แต่ว่าปีนี้ หกสิบสี่ ในเดือนตุลานะครับ มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบหก จะจัดขึ้นบนโลกออนไลน์ และในร้านหนังสือบางที่นะครับ ชื่อนะครับของปีนี้ก็คือ Hybrid Book Fair สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีธีมที่ชื่อว่าอ่านออกเถียงได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ เราก็สามารถไปหาซื้อหนังสือนะครับใน ไทยบุ๊กแฟร์ ดอท คอม ได้นะครับ เป็นจะเป็นแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งรวมถึงสำนักพิมพ์อื่นๆต่างๆเนี่ยเขาก็จะจัดโปรโมชั่นขึ้นมาด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยนะครับ พี่เน็ตกันดีกว่านะครับ ค่ายเนชั่นของเรานะครับ ค่ายเนชั่นเขามีอีกหัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการ์ตูนนั่นก็คือพาสเทลนะฮะก็จะมีเน็ตแล้วก็เน็ตพาสเทลนะครับ เขาก็จัดบุ๊กแฟร์ออนไลน์เหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ manga เนี่ยลด สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะช่องทางออนไลน์นะครับ ที่เขาโฆษณาไว้ก็จะมี เนจาวู ดอท คอม Lazada Shopee นะครับ แล้วก็ไทยบุ๊กแฟร์ที่ผมบอกนะครับเรามาดูในรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ manga ใหม่ manga ทั่วไปลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ manga จัดเซ็ตลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทหลังหักส่วนลดหรือก็คือเป็นสุทธิแล้วเนี่ยฮะ ต่อใบเสร็จ รับฟรีมินิทอยโดราเอมอนนำเข้าจากญี่ปุ่นฟรีหนึ่งชิ้นนะครับ ซื้อครบ แปดร้อย หลังหักส่วนลดเช่นเดียวกันนะฮะ จะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ แต่ว่าคำเตือนนะฮะ ดูไอ้ดอกจันเล็กๆเนี่ยอ่านรายละเอียดเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่อาจจะยังไม่ได้บอกเราให้สังเกตดีๆนะครับ อ่าพี่เน็ตของเรานะครับ นอกจากจะจัดโปรมหกรรม สัปดาห์หนังสือตรงนี้แล้วนะครับ ที่เพิ่งจบไปนะครับ ก็จะเป็นการสะสมเหรียญ ของ Muscle นะฮะ หลังจากที่ใครที่ซื้อครบห้าเล่มเนี่ย แล้วก็จะไปสะสมแต้มเป็นเหรียญใน แอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์เนจาวูเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีการสะสมเหรียญครบห้าเหรียญเพื่อไปแลกพวงกุญแจ The Muscle นะฮะ แต่ว่า เสียดายมากนะฮะ ผมไปตอนสุดท้ายละ ถามพี่เขาว่า เอ้า ผมจะสะสมเหรียญที่ห้าเนี่ย ผมหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าเขาไปเล่นกิจกรรมกันจบไปแล้วนะฮะ ก็เสียดายจริงๆนะครับ ใครที่ ได้พวงกุญแจตรงนี้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึงลิขสิทธิ์ใหม่ที่ พี่เน็ตหรือว่าเนชั่นของเราเนี่ย ได้มาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใครเป็นแฟน Death Note เนี่ยปรบมือดีใจได้เลยนะครับ เพราะว่าคู่หูอาจารย์โอบาตะนะครับ ที่ทั้งเขียนเนื้อเรื่องแล้วก็วาดเนี่ยสองคู่หูเนี่ยกลับมาอีกครั้งกับ Death Note นะฮะ ภาคต่อมานะฮะ ซึ่งเป็น Side Story หลังจากเหตุการณ์คีระจากไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ ตอนนี้เขาเข้ามาในประเทศไทยเป็นรูปเล่มให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกข่าวนึงของอาจารย์คู่หูคนนี้นะครับ เขาก็มีลิขสิทธิ์ใหม่ ของค่ายเนชั่นนะครับ กับเรื่องโชฮานะครับผมจำได้แค่คำว่าโชฮานะ ข้างหลังเนี่ย มันคืออะไรต่อไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองหนุ่มอยากจะเป็นนักตลกนะครับ ตามตามตรงตัวเลยนะฮะ โชฮาก็คือโชว์ให้มันฮานั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ แต่ว่า ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องนึง ถ้าใครเป็นแฟนอาจารย์คู่หูคนนี้ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ ของ Nation Plus Tale กันบ้างนะฮะ จะเป็นเรื่องโมบุโกะโนโคอินะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อไทยว่ายังไงนะครับ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยเท่าที่อ่านก็ประมาณว่าเป็นเด็กผู้หญิงจืดๆ ไม่มีใครสนใจนะฮะ พยายามที่จะมีความรัก หวานแหววอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ดูจากหน้าปกสีปกแล้วก็ภาพวาดเนี่ยน่าสนใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการประกาศลิขสิทธิ์นะฮะของ ซีรีส์โจโจล่าข้ามศตวรรษนะฮะ ล่ากันมาศตวรรษหนึ่งได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น side story เรื่องปริศนายมทูตนะครับ ผมเหมือนเคยอ่านเรื่องนี้ตอนเด็กๆนะ ค่อนข้างที่จะสนุกและก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะในตอนเด็กนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ของ อ่าเรื่องนะครับ ชิโนคิตะจังโรดนะฮะ จะเป็นของค่ายเนชั่นนะฮะเรื่องใหม่นะครับเป็น อารมณ์นักเรียนนักเลงนะแล้วเขาก็อยากจะป๊อปในหมู่สาวๆแต่ว่าด้วยความที่อาจจะเป็นนักเรียนนักเลงแล้วก็ ดูน่ากลัวไปมั้งครับคนก็เลย ไม่ค่อยที่จะสนใจเขานะฮะ เรื่องราวมันก็เป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกับเรื่องอื่นๆแนวๆนี้นะฮะแต่ดูจากภาพ ดูจากสีเนี่ยน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะฮะ การ์ตูนที่ เริ่มมีกระแสมากมายขึ้นณตอนนี้นะครับเพราะว่า มันได้ทำมาเป็นแอนิเมชันนะครับตอนนี้ก็ถึงเล่มจบ เล่มล่าสุดแล้วนะฮะเล่มที่สิบสี่กับ Platinum End นะฮะบทสรุป คัดเลือกพระเจ้าองค์ใหม่นะฮะว่า ท่ามกลาง ผู้เข้าแข่งขันสิบสามรายเนี่ย ใครกันแน่นะฮะจะได้เป็นพระเจ้านะครับเป็นการ์ตูนที่สนุกอีกเรื่องนึงใครสนใจก็ ไปหาซื้อได้นะครับหรือว่า ลองไปดูการ์ตูนนะฮะใน Netflix น่าจะมีนะคิดว่านะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมากล่าวถึง ค่ายสยามอินเตอร์กันบ้างนะฮะสยามอินเตอร์คอมิกช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับเรื่องนึงนะฮะที่มีกระแสดีมากๆนะครับแล้วก็มาถึงเล่มจบ สุดท้ายเล่มที่สิบสามจนได้นะครับกับเรื่องสุขาวดีอเวจีนะฮะ แล้วก็จะมีข่าวคราวเนี่ย ที่ว่าจะได้ทำเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับ ทางสยามอินเตอร์เนี่ยเขาก็เลย จัดโปรโมชั่นนะฮะมา จัดให้กับผู้ซื้ออย่างเราๆนะฮะ น่าจะเป็นในส่วนของออนไลน์หรือหน้าร้านเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะฮะแต่น่าจะน่าจะมีคนได้ไปบ้างแล้วนะครับกับปกพิเศษ สุขาวดี อเวจีนะครับ แล้วก็ น่าจะมีในส่วนของโปสการ์ดด้วยหรือเปล่านะฮะปกติมันอาจจะมีโปสการ์ดแถมให้นะ อ่ะ ในโฆษณามันเขียนว่ามีโปสการ์ด หีบเพลงให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้โชคดีเนี่ยก็ สามารถรอลุ้นได้นะฮะน่าจะประกาศไปแล้วนะครับใครที่หมดหวังก็ไม่เป็นไรนะครับก็ สะสม สินค้านี้เอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าการ์ตูนมาเนี่ยราคามันอาจจะขึ้นอีกนะครับ ต่อมาก็จะพูดถึงในส่วนของเรื่อง อ่า box set นะฮะ box set ของสุขาวดี อเวจีเนี่ยรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะออก box set ออกมาให้ด้วยนะครับเหมือนกับ Chainsaw Man อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยไหมนะฮะก็ได้แต่หวังว่า ใครที่เป็นแฟนเนี่ยก็น่าจะมี box set อันเนี้ยมาให้เราได้สะสมกันนะฮะดังภาพนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่นะฮะแต่ว่าดูจะบอบบางนิดนึงนะเพราะมาทำจากกระดาษนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องไคจูโนแปดนะครับ ไคจูโนแปดเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มโด่งดังมากนะครับในต่างประเทศนะฮะ ทางฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ขึ้น เป็นภาพสกรีนไคจูโนแปดเนี่ยขึ้นตึกเลยนะครับ สเปนเองก็ รู้สึกว่าจะนิยมมากๆกับ เรื่องราวของไคจูนี้นะครับ ดังมากๆเลย ออกข่าวสื่อหลายช่องด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาถึงนะฮะ เรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มหาเวทผนึกมารนะครับ ตอนนี้มันจะมีเวอร์ชั่นโรงๆเข้าฉายนะครับ กับ มหาเวทผนึกมารสูงนะครับ โรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์นครโตเกียว พร้อมกันนั้นนะฮะ คือทางสยามเนี่ยเขาก็ประกาศนะครับ เปิดลิขสิทธิ์ใหม่พร้อมกับภาพยนตร์ที่จะฉายลงโรงพอดีนะครับ ใครสนใจก็ ไปหาซื้ออ่านกันได้ก่อนลงโรงนะฮะ ก่อนที่จะไปชมในเวอร์ชั่นเต็มในโรงภาพยนตร์นะ เป็นตัวเดียวกันนะครับ ราคาเล่มละ หกสิบแปด บาทถ้าซื้อ นะครับ ราคาปกเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ บาท เริ่มจัดส่ง หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ นะครับ อีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับ อย่าง Chainsaw Man นะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงเล่มจบแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับ Chainsaw Man นะฮะ กลางๆเรื่อง ผมก็ยังรู้สึก อ่า มันกาวๆอยู่ดีนะ แต่หลายคนเขาก็ชอบนะฮะ รู้สึกว่าจะซอฟต์กว่า ไฟพันแมนนิดนึงนะ แล้วเขาก็ได้คว้ารางวัล Best Manga จากงาน Heavenly Award สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เป็นการ์ตูนที่ได้รับรางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีกระแสเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ พร้อมกันนั้นอนิเมะก็กำลังจะมาแล้วด้วยนะครับ ช่วงนี้ทางสยามเนี่ยเขาก็พยายามจะเอาหนังสือใหม่ๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรันมานะฮะ ถ้าเกิดว่า ใครเนี่ยเคยอยู่ยุคสมัยผมเนี่ยต้องจำได้แน่นอนที่พระเอกเปลี่ยนร่างเป็นหญิงเป็นชายได้นะครับ รันมาเขาก็ มีการรีพิมพ์นะฮะ เป็นรูปแบบบิ๊กบุ๊กย้อนหากลับไปที่อดีตอีกครั้งนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับเขาก็ทำการรีปริ้นนะฮะ เป็นบิ๊กบุ๊กอีกเล่มหนึ่งนะครับ กลับมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ กับตำนานผู้กล้าอัศวินมังกรนะฮะ Dragon Quest นะครับ หรือว่าไดตะลุยเวทมนต์นั่นเองนะฮะ ใครเคยอ่านเรื่องนี้นะฮะ จะเป็นคนเขียนคนเดียวกับบีดลักล่าอสูรนะฮะ ผมอ่านเรื่องนี้แล้วก็ชอบมากๆนะครับ ในตอนนั้นนะ เรื่องใหม่ของคนเขียนรันมาเองก็มีนะครับ ก็มาพร้อมกันเป็นแพ็คคู่กับรันมานะฮะ ตอนนี้เขาก็ออกมาสามเล่มแล้วนะครับ กับหานสู้พลิกชะตาอาถรรพ์นะฮะ เป็นลิขสิทธิ์ใหม่ที่ทางสยามได้ไปนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ใครที่เป็นแฟนวันพีซเนี่ยก็จะมี ไม่เชิงว่าการ์ตูนนะฮะน่าจะเป็น หนังสือ คิว แอนด์ เอ สำหรับแฟนๆวันพีซนะฮะ ผมเนี่ยก็เป็นแฟนวันพีซถ้าเกิดว่า ใครเนี่ยอยากพิสูจน์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ วันพีซเนี่ยก็ไปหาซื้อเล่มนี้ได้นะครับกับ ห้าร้อย Guidebook นะฮะ เอ อี จิโร่ โอดะ Gets All Lost นะฮะ ในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีคำถามถามเรานะฮะว่าคุณเป็นติ่ง ไอ้ยางยืดเนี่ย จริงๆหรือเปล่านะครับอย่างตัวอย่างที่เห็น ที่ผมขึ้นให้นะฮะมันจะเขียนว่าพวกพ้องคนแรกที่ได้เข้ากลุ่มลูฟี่คือใครนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเล่ม เก้าสิบเก้า นะครับ ใกล้จะถึงร้อยเข้าไปทุกทีนะครับกับวันพีซนะฮะเล่มนี้ก็จะมีการ์ดแถมให้นะฮะเป็นการ์ดบิ๊กมัมนะฮะตามหน้าปกเลย ผมว่าพ่อค้าคนกลางน่าจะสอยไปหมดนะฮะทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์เนี่ยผมน่าจะ ไม่ได้นะฮะหายากมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวของ One Piece อีกเช่นเคยนะฮะ One Piece อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันนิยายนะครับ light novel นะฮะ เล่มล่าสุดมาแล้วนะครับกับ Novel Heroing นะฮะ เป็นหน้าปกนามินะครับรับฟรีโปสการ์ดเช่นเดิมนะครับถ้าใครไปทันนะก็รีบๆกันหน่อยบางร้านอาจจะยังมีอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ จะเป็นในส่วนของ การ์ตูนนะฮะที่กำลังจะได้ทำแอนิเมชัน ในเดือนนี้นะครับเป็นภาคต่อนะครับของดาบพิฆาตอสูรนะฮะกำลังจะเข้าสู่ซีซั่นสอง เพื่อนๆที่เตรียมชมนะฮะรู้สึกว่า Muse Thailand จะมาฉายด้วยนะใน YouTube รอกันได้เลยนะฮะปกติมันจะต้องไปดูในแอปใช่ไหมฮะแต่เหมือน Muse Thailand จะซื้อมา เพื่อเราๆท่านๆโดยเฉพาะนะฮะ ในย่านโคมแดงเนี่ยมันแน่นอนนะฮะ ในเนื้อเรื่องการ์ตูนเนี่ยจบไปแล้วแต่ว่าแอนิเมชันเรายังมีให้ตามกันต่อนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ การต่อสู้ของ บากิ นะครับบากิเนี่ย เขาก็ครบรอบสามสิบปีแล้วนะฮะอย่างยาวนานนะ ตั้งแต่มันสู้กันธรรมดานะครับจน over action จนสู้กันไปสู้ไดโนทรงไดโนเสาร์แมงทรงแมงสาบตะกะตงตะกะแตนเนี่ย หลังๆเนี่ยเริ่มจะหลุดโลกไป ไปเยอะพอสมควรแล้วนะฮะแต่ว่า เอาละเขาก็ถึงสามสิบปีนะครับเขาก็จะมีการจัดนิทรรศการสามสิบปีที่ ญี่ปุ่นนะฮะ ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ลิขสิทธิ์ใหม่นะครับที่ ผมจะมาพูดให้ฟังแล้วนะครับว่า ทาง สยามเนี่ยมีลิขสิทธิ์ใหม่อะไรบ้างนะครับ ลิขสิทธิ์ใหม่นะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ไม่ต้องมาฟินกับเสียงผมเลยนะ สองเล่มจบนะครับผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นเรื่องเดียวกับอนิเมะที่ผมดูก่อนหน้านี้มานานมาแล้วหรือเปล่านะฮะแต่ว่า หน้าปกน่าซื้อเก็บ เอามากๆเลยนะครับ ต่อมา ในส่วนของลิขสิทธิ์เรื่องต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา ของเรื่องที่มีชื่อว่าบริษัทแบบนี้ ก็มีในต่างโลกนะครับ แนวต่างโลกเซ็กไคนี่ก็ยังเป็นที่นิยมนะฮะคือผมต้องขออนุญาตก่อนนะฮะผมไม่ได้เอามาทุกเรื่องทุกเล่มนะเพราะมันจะเยอะเกินไปแล้วก็กินเวลาเกินไปนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วนะฮะเน้นมาที่น่าสนใจมากๆสำหรับผม เป็นหลักนะครับ <laughs> เรื่องต่อมาก็จะเป็นเปลนักบุญกับโลงศพของสาวยาพิษนะฮะ ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะแต่เหมือนจะเกิดใหม่ในต่างโลกซะแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง Slave นะฮะท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมในไทย อยู่พอสมควรนะครับ เสน่หาอาฆาตนะครับแนวดราม่าจัดเต็มนะฮะดูน่าจะสยองขวัญหน่อยๆด้วยนะครับ Social Survivor Rabbit นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวสยองขวัญนะครับเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มันก็จะมี เรื่องอื่นๆก่อนหน้ามาบ้างแล้วนะครับอย่าง Brave Witch Revenging นะฮะสุดยอด ผู้กล้าเปิดบัญชีแค้นอันนี้ผมไปหาตามร้านนี้ก็ หาไม่ค่อยจะได้แล้วนะฮะไม่ค่อยมีเลย รอเขารีพินแล้วกันสยามน่าจะรีพินเยอะอยู่นะครับ Resistor กระสุนเดือดนะครับซากุระ ซ่อนพิษนะฮะเสน่หาอาฆาตเนี่ยเขาก็มาในรูปแบบของ อีบุ๊กให้ได้ซื้อสะสมกันด้วยนะครับ และก็ข่าวสารสุดท้ายของค่ายสยามนี้นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจนะฮะกับอาจารย์ผู้เขียนต้องรอดนะครับ ท่านนี้นะฮะผมเคยได้รีวิวต้องรอดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้แสดงความเสียใจกับท่านไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยท่านคนนี้จะเป็นคนเขียนต้องรอดแล้วก็โกโก้สิบสามนะฮะท่านเพิ่งเสียชีวิตไปนะฮะ อยากรู้รายละเอียดลองกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมรีวิวต้องรอดเอาก็ได้นะครับ อ้าวเกือบจะลืมไปนะครับท้ายที่สุดและท้ายที่สุดนะฮะก็มีการประกาศลิขสิทธิ์ใหม่ของเรื่องปาดหนึ่ง ในใต้ล่ากับตราสุดอัปยศนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่น่าสนใจสำหรับค่ายสยามนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Phoenix Next นะครับ Phoenix Next นะครับเขาก็ประกาศเรื่องใหญ่ มาก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ เรียนแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับอ่านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟนิกเน็กซ์ ดอท คอม นะฮะ ประกาศที่ว่านี้ก็คือการห้ามจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ของสินค้าของ Phoenix ทั้งสิ้นนะครับ คือในที่นี้ผมเข้าใจว่า Phoenix เนี่ยพยายามจะจัดการกับพ่อค้าคนกลางที่ นำสินค้ามาขายโกงราคาเกินความเป็นจริงนะฮะ มีราคาที่สูงเวอร์เกินราคาตลาดนะครับ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเขาก็เลยออกกฎเกณฑ์นี้มานะฮะผมก็เลยอยากจะบอกว่า อาจจะยกเว้นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วแล้วไม่ชอบนะฮะ เขาอาจจะอยากต้องการขายอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะขาย ได้ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของนะฮะแต่ว่า ในราคาที่สมเหตุสมผลนะฮะ ขึ้นมานิดหน่อยได้นะครับหรือว่าประมูลได้อะไรเงี้ยผมไม่ว่าแต่ถ้าไปขายเกินราคาปกมากๆอ่ะ แล้วค้ากำไรเกินควรเนี่ยผมก็สมควรให้โฟนิกเนี่ย จัดระเบียบนะฮะรู้สึกว่าคนที่บ่นออดแอด ในเรื่องนี้มากสุดก็จะเป็นพ่อค้าคนกลางนั่นแหละนะครับเพราะว่า เขาขายโกงมานานแล้วไงไม่มีใครมาจัดการเขาสักทีพอประกาศมาแบบนี้ก็โอดโอยกันทั้งนั้นนะครับ ต่อมานะครับ Phoenix Next เนี่ยเขาก็จัด Book Online Book Fair เหมือนกันนะฮะ ในเดือนตุลาคมนะฮะสามสิบกันยายนถึงหกตุลาคมนี้นะครับ รายการสินค้า Pre-order เอ่ยหรือว่าอะไรอื่นๆเอ่ยนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นของแถมพรีเมียม Online Book Fair และลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบถึงสามพฤศจิกายนนะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของ หนังสือลดราคาที่เขาว่านะครับ ก็จะมีโปรโมชั่น list อะไรบ้างนะครับเมื่อซื้อครบแปดร้อย รับฟรี Can Budget ไม่ใช่ Can Base นะฮะผมอ่านผิด Can Base Set นะฮะจำนวนหนึ่งเซตนะครับ ก็จะมีลายในของค่ายคาโดคาวะทั้งหมดที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นะครับ อ่า ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรับฟรี acrylic magnet นะฮะแม่เหล็กที่เป็นอะคริลิกนะครับจำนวนหนึ่งชิ้น ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เมื่อซื้อครบ สองพันแปดร้อย รับฟรี Character Towel นะฮะจำนวนหนึ่งผืนน่าจะเป็นผ้านะฮะคิดว่านะผ้าแขวน หรือไม่แขวนไม่แน่ใจนะฮะ แต่เป็นผืนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผ้าแขวนนะฮะ สองพันแปดร้อย บาท ท่านก็จะได้รับไปนะครับ ลายก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะมี Merchandise Ideas Alive อีกนะฮะก็คือเป็นแบบของที่ระลึกอื่นๆนะครับ อย่าง Death or Alive พวกนี้นะครับ อ่า No Game No Life นะฮะ เนี่ยผมก็จะไล่ เปิดไปให้ดูนะครับ ก็ จะให้ดูอย่างช้าๆหน่อยนะฮะ จะได้ เห็นกันทั่วทุกคนนะฮะว่ามันคืออะไรบ้าง ที่เขาจะนำมาขายนะครับ เป็นของที่ระลึกของสะสมนั่นแหละ เกี่ยวกับการ์ตูนต่างๆนะครับ แล้วก็โฟนิกเนี่ยเขาก็จะเอา art book นะครับ ต่างๆเนี่ยที่นำเข้ามานำมาขายด้วยนะครับ พร้อมกันนั้น อย่าลืมว่าโฟนิก เขามี พวกโมเดลนะฮะ figure เนี้ยขายด้วยนะฮะ ก็จะมี figure เนนโดรอยหรือว่าดอยนะฮะ มาให้ท่านๆได้เลือกสะสมเลือกซื้อกันนะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงนะครับสินค้าลิขสิทธิ์ใหม่นะฮะ ที่เริ่มมีการเปิดเผยออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ง่ายของนาระนางร้ายเลเวลเก้าสิบเก้านะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีนางร้ายที่ หลุดเข้าไปต่างโลกนะฮะ เกิดมาเป็นนางร้ายนะอันนั้นก็จะอีกเรื่องหนึ่ง ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นกลับไปย้อนดูได้ ต่อมาก็จะเป็นหากวันนี้ได้พบกับโคชิบะอาโออิ น่าจะเป็นแนวยูรินะฮะ แนวแบบ หญิงหญิงนะฮะ รักใคร่ชอบคอ หน้าตา ภาพวาดอย่างกาซายุจังฝาแฝดตัดผมสั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะถูกใจสายวายนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องมหาสงคราม สามสิบสอง แม่มดนะฮะ ออกเล่มหนึ่งมาแล้วนะครับ แถมฟรีโปสการ์ดซะด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทราคาก็ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเรื่องคุณภาพรับประกันนะครับ และเรื่องที่คิดว่าคนน่าจะรอคอยมากที่สุด เรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะฮะ ก็คือ Solo Leveling นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอ่านเว็บตูนเนี่ย เว็บตูนมันจะมีสองแบบในประเทศไทยนะฮะ เว็บตูนสีเขียวกับสีดำเนี่ย ถ้าใครอ่านสีดำเว็บตูนกาเกาเว็บตูนเนี่ย ท่านจะเคยอ่านเรื่องนี้นะฮะ และก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนรอคอยนะฮะ เพราะว่ามีทั้งเวอร์ชันนิยาย เวอร์ชันเว็บตูนนะฮะ แล้วก็มีรูปเล่มมาให้ รอๆท่านๆได้สะสมนะฮะ อันนี้ก็จะมีแบบอะคริลิกแถมด้วยนะฮะ ถ้าเป็นเซต ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็มาถึงค่าย สดใสวัยรุ่นชอบกันแล้วนะฮะ รักพิมพ์ของเรา สีเขียว ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้ส่งของไม่เคยทันเลยนะฮะ ผมเคยสั่งไปเนี่ยรอประมาณเป็นเดือนน่ะ กว่าจะได้อะ คนก็บ่นออดๆแอดๆนะฮะ ไปคอมเมนต์ใน เว็บเพจเขานะฮะ เพจ Facebook เขาเนี่ย ก็อาจจะโดนแอดมินเกลียนกลับมาบ้างด้วยนะฮะ อาจจะอารมณ์ขึ้นได้ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะ โปรโมชั่นรักพิมพ์นะฮะ จะใช้ชื่อว่ารักพิมพ์ End Year Book Fair สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ at Manga Q สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด October สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โปรโมชั่นที่เขาแถมก็มีอะไรบ้างฮะ ก็ดูตามนี้ได้เลย อย่างโปรโมชั่น B นี่ก็จะมีเคลียร์ไฟล์นะฮะ เป็นแฟ้มสารภาพรักกับคุณคายุมะซะดีๆนะฮะ ขบวนการกำมะลอนะครับ สาวริมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะฮะ คุณรายร้ายกับวันหยุดสุดสบายๆของเขานะครับ ไทซีนะครับ ก็จะเป็น pillowcase นะครับ หยุดถอดเถอะครับ คุณทาคามิเนะชมงามพูดไม่เก่งกับของเพื่อนไม่เต็มเต็งนะฮะ รุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นนะครับ Des Alive นะครับ มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียนนะฮะ เกร็ดแห่งเทพเจ้านะฮะ โปรโมชั่น A นะครับ Calendar นะฮะ หนึ่งชุดได้สามชิ้นจากซีรีส์เดียวกันนะฮะ ก็มีจาก จากคนไหนก็แฟนสาวนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะฮะ ชิโกโมรินะครับ ถักทอฝันสู่รันเวย์เฟสเตไนท์แกรนด์ออเดอร์นะฮะ ชีวิตตัวประกอบรักอลวนคนสลับบ้านนะครับ และเขาก็มีการประกาศลิขสิทธิ์ใหม่นะฮะ ห้าเรื่องด้วยกันนะครับ อย่างซากาโมโตะเดสนะฮะ ไม่รู้ว่าคุณลุงเรื่องสแลมดังโผล่มาได้ไงที่ค่ายรักพิมพ์นะ คุณรายร้ายกับวันหยุดแสนสบายๆของเขานะครับ สาวลืมแว่นแสนละมุน แสนวุ่นละมุนรักนะฮะ คือของแถมเมื่อกี้มันเป็นของแถมของ สินค้าใหม่ด้วยนะเนี่ย มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียนนะฮะ ซึ่งห่างหายไปนานและภาคสองเราก็ โผล่มาแล้วนะฮะ เกตแห่งเทพเจ้าเป็นของแถมของใหม่หมดเลยนะ ลิขสิทธิ์ก็ใหม่ด้วยนะครับ คาดว่าของจะยังไม่หมดนะครับ และบูพีเรียดนะฮะ ต้องตบมือให้เขานะครับ เขามีการ restock บูพีเรียด ทั้งแบบแฟ้มทั้งแบบธรรมดานะครับ ผมจำได้เลย วันแรกที่มีการ restock แล้วคนดีใจใหญ่ไปโพสใน Facebook โอ้โห ของเขา re แล้วนะ ใครมาว่าว่ามันไม่มี ไม่จริง no way เป็นไปไม่ได้นะฮะ ปรากฏว่าวางปุ๊บ วันเดียวแค่นั้นแหละฮะ หาไม่เจอแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนนะ <laughs> ผมไปนี่หาไม่ได้นะฮะ ก็ยังค้างตึง ในเล่มสี่อยู่นะ กับ Blue Period นะฮะ ตอนนี้เขาก็จะมีแอนิเมชันโผล่ที่มา ใน Netflix แล้วนะฮะ มันก็น่าจะได้รับความนิยมมีคนต้องการอีกจำนวนมากนะฮะ เพราะว่า มันฉายการ์ตูนนั่นเองนะครับ ก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ อัปเดตข่าวสารต่างๆในเดือนตุลาคมเกี่ยวกับ สินค้า การ์ตูนอะไรพวกนี้นะฮะ ที่ ปกติทุกเดือนตุลาคมเนี่ย เราก็จะมีงานสัปดาห์หนังสือกันนะฮะ แต่ช่วงนี้เขาก็จะจัดโปรโมชั่นในออนไลน์ซะส่วนมากนะครับ ก็จะมีอัปเดตข่าวสารเนี่ยถี่มากกว่าปกติจะให้มาเล่าหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกมาเฉพาะที่ผมสนใจนะฮะ ถ้าใครแบบว่า เอ้ย ทำไมไม่มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะ เพราะนี่ก็ล่อเข้าไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ บอกเลยว่าคลิปยาวมากๆนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ